สวัสดีครับ เช้านี้นะครับ เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นี่ครับ มาเบิ่งรอบบ้านมันหกหลาย หกหลายนะครับมื้อนี้ผมก็เลยสิมา หัดเฮ็ดโพนพริก <laughs> โพนพริกนี่บ่ได้ลอกแบบไผนะครับ ก็แค่ <laughs> คูนหน้าดินขูดเอาหน้าดินทั้งหมดนะครับ ขูดหน้าดิน ทั้งหมดมาร่วมกัน เอามาร่วมกันแล้วก็ใส่ขี้งัว ร่วมกันเป็นโพนใส่ขี้งัวแล้วก็ผสมให้เข้ากัน แล้วก็สิปลูก พริกนะครับ เป็นจุ่ม เห็นบ่ครับพริกนี่ นี่หมู่บ้านผมเฮ็ดโพนหนึ่ง โพนนี่มันต่ำนะครับเดี๋ยวผมสิขูด ผมสิเสียเอาหญ้าพวกนี้นะครับตากแดดให้มันแห้งแล้วนะครับ หญ้าที่แห้งแล้วนะครับผมสิเอามา ปูหน้า วางทับหน้าเลย นะครับ เพื่อให้มันเปื่อยยุ่ยนะครับ ย่อยสลาย นะครับหญ้าพวกนี้ผมก็สิ <coughs> ค่อยรวบรวมมา เฮ็ดเนินให้เป็นโนนเป็นโพน แล้วก็จงช่องทางยางระหว่างสองโพนเฮ็ดสองโพนนะครับ แล้วให้ทางน้ำไหลลงได้สะดวก นะครับอันนี้กำลังสิผสม ซึ่งอันนี้ก็เป็น กอบักแตงเก่า แตงไทยครับกินหมดละ ปล่อยมันแห้งนะครับผมก็สิสับสับสับ ให้มันขาดจากกันเพื่อให้มันแห้งแล้วย่อยสลาย แล้วก็สิมาปิดหน้าโพนพริกผมนะครับ เนี่ยสิลองคิดเฮ็ดเอง สาเหตุที่เฮ็ดโพนพริกเพราะว่า ปลูกกินเนาะสะดวกต่อการเก็บกิน ปลูกห่างระยะส่ำนี้ล่ะ1 50 เซน50 เซน40 50 เซนต่อต้น เพื่อให้มันขึ้นมาเป็นแพเลยเป็นโพนนะครับสะดวกดูแลง่ายเฉพาะเก็บกินนะครับบ่ได้เก็บขาย อันนี้พริก ขี้หนูสวน อันนี้พริกจินดานะครับ ครับก็สิเฮ็ด ลองเบิ่ง นะครับ เจตนาคือใส่วัสดุ ที่มีในพื้นที่ นะครับ แล้วก็ใส่หญ้าสดพวกนี้นะครับเนาะหญ้าสดพวกนี้ เฮาถางให้มันแห้ง วางมันแห้งแล้วค่อยมาปิดหน้าโพนพริกนะครับ แล้วค่อยใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆทุกเดือนขี้งัวเท หว่านลงหว่านลงให้มันหมักย่อยสลายนะครับแล้วก็รดน้ำอยู่ใกล้ก๊อกน้ำพอดี นะครับหดน้ำไปเรื่อยๆ คิดว่าน่าจะได้กินนะครับเดี๋ยวลองเบิ่ง ว่าสิได้ดีส่ำใดนะครับเดี๋ยวผมขอ ผสมปุ๋ยแล้วก็เคลียร์หญ้าแถวนี้ก่อน นะครับ แล้วก็สิปลูกแล้วก็สิหดนะครับ หดน้ำ พริกพวกนี้มันรากมันเดินดีแล้วนะครับ ซื้อมาจากวิไลเกษตรนะครับ รากมันเดินดีแล้วก็บ่ต้องเฮ็ดห่มให้มัน ปานใดนะครับ เพราะว่าเราเฮ็ด รากมันเดินดีแล้วเราเฮ็ด ดินรวมๆลึกๆหลายๆนะครับ รอบโคนแล้วก็หดน้ำเช้าแลงก่อน นะครับรอฝนในฝนหยุดตกนะครับ ย่านทิ้งช่วงอยู่ฝนกรกฎานี่นะครับ นี่วันที่20 21 22มิถุนา21นะครับ21มิถุนา63นะครับ ฝนเริ่มทิ้งช่วงนะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็หกดีนะครับทุ่งนา เดี๋ยวผมขอเวลาในการผสม ดินใส่ขี้งัวก่อนนะครับ เดี๋ยวรอติดตาม ครับขั้นต่อไปก็ สับเป็นร่องลึกนะครับ ร่องแรก วางห่าง ระหว่างต้นจาก50เซน ร่องที่สอง ห่างกันระหว่างแถวระหว่างต้น50เซน นะครับร่องที่3ก็คือกัน แล้วคูนดินขึ้นมา ให้เป็นแบบนี้ นะครับ ว่าท่านหดน้ำเลยครับนี่ เฮ็ดแล้วจึงสิหดน้ำพร้อมกัน คูนดินขึ้นมา แล้วก็ถมดิน ถมระหว่างต้นนะครับ แล้วก็หดน้ำไปเรื่อยๆประมาณนั้นหา ประมาณ10 มื้อนะครับมันก็สิแห้ง เปื่อยเราค่อย เอากลับมาทับถมบริเวณ เหนือโคนรากนะครับขึ้นมานะครับ หญ้าพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมก็สิ สะสม ให้มันทับกันให้มันเน่ากันจาก15 มื้อนะครับ ค่อยเอามาวางนะครับแล้วก็รอเก็บกินเลยบาดนี้ เดี๋ยวผมเฮ็ดขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อย นะครับ ผมเสียเหตุผลว่าผมเป็นอย่างจังเฮ็ดโพนพริก ปกติแล้วเนาะการปลูกพริกนี่เพื่อปลูกเพื่อขายหรือปลูกเพื่อกิน ปลูกปริมาณหลายๆนะครับ เขาก็เทเป็นแถวเป็นแนว ย่างไปย่างมา ในการดูแลใช้เวลาดูแลสูง นะครับ แต่ว่าโพนพริกนะครับเฮ็ดเทื่อเดียว ดูแลหน่อยๆหดแต่น้ำใส่แต่ ปุ๋ยเอาหญ้ามาปิดนะครับแล้วบ่ได้ย่างไกล อยากเก็บกินก็มาเก็บตรงนี้เลยย่างอ้อมอยู่แถวนี้นะครับ ดูแลง่าย สะดวกต่อการเก็บกินใกล้มือใกล้น้ำ นะครับ แล้วก็สวยงามนำเนาะถ้ามันขึ้นเป็นภูมิใหญ่ก็สิสวยงาม ก็เฮ็ดโพนละ 5-6 ต้น นะครับสะดวกต่อการใส่ปุ๋ยสะดวกต่อการเสียหญ้า โพนละ 5-6 ต้นนะครับ ใส่ปุ๋ยมือเอื้อมไปถึงยามเก็บกินเอื้อมเข้าไปถึงนะครับ แล้วก็บ่ได้ไปเหยียบต้นนะครับ สวยงามนำเน้นประดับสวยงามนำถ้ามันเขียวเป็นดอกเป็นหยังเนาะแล้วก็วัชพืชก็ดูแลง่ายเพราะว่าดูแลเฉพาะรอบนอก ข้างในยื่นมือไปลกได้เลยนะครับ อันนี้คือ ภูมิปัญญาคิดเอง บ่ได้ลอกแบบไผลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเป็นการลองผิดลองถูก ที่สำคัญก็คือวัสดุพวกเนี้ย พวกหญ้าที่เฮาสิลกที่ถอนออกนะครับผมสิเอามาอัดกันเต็มๆแน่นๆเหยียบให้มันแน่นให้มันเน่าเร็วๆเหยียบแล้วเอาขี้งัวใส่เป็นชั้นเป็นชั้นเพื่อให้มันปุ๋ยมันเป็นปุ๋ยหมัก แล้วค่อยเอามาหว่าน นะครับตรงนี้ ก็คิดว่าสิได้กินยาวนะครับใกล้ก๊อกน้ำพร้อม ต้นแตงจังซี่เนาะถ้าเฮาโละแล้วเนี่ยเฮาก็เอามาอัดไว้ อัดกันแน่นๆเป็นปุ๋ยไว้นะครับเดี๋ยวผมสิมื้อนี้ผมสิ ถางหญ้าแถวนี้มันตัดบ่ได้เพราะต้นแนวกินมันหลายนะครับต้องลกเอา แตงโมแตงหยังก็หลาย นะครับแตงโมเบิ่งดีๆบ่เห็น เบิ่งบ่ดีบ่เห็นเบิ่งดีๆจังสิเห็น นี่จังซี่นะครับ มันหลายอยู่ สีดาบางอย่างสินะเลยบ่อยากตัดสิลกเอา ในเวลาว่างๆวันหยุดนะครับ แถวนี้ก็สิใช้กรรไกรตัดบ่ซั่นเครื่องตัดหญ้าตัดได้อยู่แถวนี้นะครับ แต่ว่าแถวนี้ต้องลกเอานะครับสิค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ เฮ็ดโพดพริกให้มันแล้วมื้อนี้นะครับ หญ้าแถวนั้นก็สิตอนมา อัดเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นกอง ใส่ขี้งัวไว้ทับหน้าไว้ ใส่เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับเพื่อเฮ็ดปุ๋ยหมัก เดี๋ยวค่อยเบิ่งนะครับพัฒนาการโพนพริกผมเป็นจังได มี2โพนตัวนี้บ่ทันเฮ็ดเป็นวงกลมเดี๋ยวผมลอกหน้าดินกัน สิลอกหน้าดินไปเรื่อยๆนะครับลอกหน้าดิน เอามาเนิ่นเทินขึ้นเพราะว่าหน้าดินมีสารอาหารเยอะที่ไหลมาทับถมกัน นะครับ หกจักหน่อยเดี๋ยวรอเวลาสักวันสองวัน น่าจะสวยงาม ครับเริ่มทยอย สะสมหญ้านะครับ เดี๋ยวสิเอาแถวนี้ ลงให้หมด เรามาอัดหญ้าไว้นะครับเตรียมสะสมเห็ดโพนพริกขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ กำลังลกหญ้าใส่มือลกเอา ถุงมือดำปี ลกไปเรื่อยๆนะครับลก ออกมา เอามาสะสม นี่สิค่อยๆลกเข้าไปต้นใบเตยนะครับ หลังจากนั้นมื้อนี้รู้สึกว่าเมื่อย สิหดน้ำ โพนพริกก่อน แล้วก็สิไปหดน้ำพริกแล้วก็ต้นบักละมุดทั้งหนาให้มันแล้วนะครับถ้าฝนหยุดตกให้ดินแห้งๆจักน้อยสิตัดหญ้านะครับมื้อนี้ตัดให้ละเอียดเลย นะครับบริเวณที่บ่มีต้นไม้ตัดให้ละเอียดนะครับช่วงนี้ก็ เบิ่งความเขียวแบบโลกตาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้เนาะสวัสดีครับ